けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้นะฮะชิงชัยกิลถึงแม้จะเป็นรอบคัดเลือกนะฮะ แต่ผมก็เจอทีมที่ กิลที่น่าจะแข็งที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะฮะ นั่นก็คือ Red Tempest นะฮะ เขารวมกิลนากามะเก่ากับพวกคนต่างชาติไว้ด้วยกันนะฮะ คือเดือดมากๆฮะ ดูพลัง กิลเขาสิฮะ เกือบเท่ากิลผมเลยนะฮะ กิลผมนี่มีพี่บัส NoBodyX กับลุงนะฮะ แล้วก็เสี่ยวนะฮะ อยู่ในกิลผม แต่ทีมเขาก็ เดือดใช่ย่อยฮะ ลงไปดูในสนามกันฮะ นี่ฮะ เขาตีแตกหมดนะฮะ ตีผมแตกฮะ อันนี้ตีผมนะ ตีอนาคินแตกฮะ ตีไลเกอร์แตกฮะ อย่างไวฮะ นี่ฮะ เขาเจาะแถวบนหมดแล้ว ตีเสี่ยวแตกฮะ แต่ยังตีพี่บัสไม่แตกนะ เหลือทีมสุดท้ายแล้ว ก็ขอให้พี่บัส ครองตำแหน่งนี้ไว้ให้ได้นะฮะ เราจะได้ คุ้มกันด้านหลังนะฮะ ด้านหลังของเราก็จะได้แต้มฟรีๆกันไป ลุงก็ยังเขาก็ยังตีได้2ทีมนะ เหลือทีมหลักลุงมีบัฟไม่ย่อท้อนะฮะ2รอบ นี่ฮะ ไม่ย่อท้อ 2รอบ ตามนี้ แต่เขาเจาะไปถึงข้างหลังแล้ว ส่วนของเราฮะ นี่ฮะ ถึงประมาณนี้ ต้องมีคนช่วยแบกฮะ ช่วยแบก คือทีมเขาแกร่งฮะ 28 ล้านอย่างเงี้ย โหดๆทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ยที่ผ่านมา 20 ล้านขึ้นทั้งนั้นฮะ เนี่ย 28 ล้านฮะ บัฟ ซีซีเงี้ย 22 ล้าน เฮ้ย อันนี้ตีได้เนี่ย ไปตีกันหน่อยดีกว่า อ้าว ได้ตีเฉยเลย <laughs> มาครับ จังหวะนี้ อ่ะ เดี๋ยว ผมต้องตีแบบมือนะ ใช้มือตี แล้วออโต้ไม่ได้นะ ประมาทไม่ได้เลยทีมนี้ ถึงแม้จะเป็นรอบคัดเลือกก็ตามนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องชนะนะฮะ จังหวะนี้ ถ้าไม่ชนะก็ แต้มเราก็จะโดนขัด แล้วก็ทำให้เราเสียเปรียบในอนาคตนะฮะ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะ นะครับ ต้องปาดใครเนี่ย ต้องปาดยุงหรือว่าไอ้นี่ ปาดยุงดีกว่า ยุงเป็นปัญหา คือเนี่ยมีไม่ย่อท้อนี่คือแบบ เมื่อกี้ผมตีไปแล้วรอบหนึ่งนะ คือ ยุงมันติดไม่ย่อท้อนี่คือแบบ ไอ้ทีมก่อนหน้านั้นน่ะ โอ้โห ยุงไล่ตบยับเลย แค่ติดไม่ย่อท้ออ่ะ เสียดายมากเลย นี่ฮะ โอเค ชนะไป <laughs> ชนะด้วยฟอร์ชิล โอเค เราถล่มฐานนี้ได้สำเร็จ เยี่ยม โอ้โห ได้สู้กันพอดีเลย โอเค แล้วนี่คนสุดท้าย ไปเก็บแต้มทีมรองหน่อยดีกว่า ทีมรองไปเก็บแต้ม สู้ไปแล้ว โอเค ประมาณนี้ อันนี้น่าจะต้องให้พี่บัสมาตีนะ พวกมีไม่ย่อท้อเนี่ย ก็จะเด็ดๆกันไปนะฮะ เดี๋ยวผมมาอัดให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ ผ่านไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะอัดให้ดูตอนจบเลยก็ได้นะฮะ แล้วทีมผมก็ถ้าเกิดเขาผ่านพี่บัสไม่ได้ก็น่าจะชนะแหละฮะ ถึงแม้ทีมเขาจะเจาะมาไวแต้มไวขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดเรื่องการดองฐานนะฮะ ดองฐานทีมผมจะน่าจะได้เปรียบเพราะว่าพี่บัสของเราก็น่าจะครองกันยาวๆ แล้วถ้าเกิดเราเจาะได้เขาเร็วเท่าไหร่เราก็แต้มยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ เอาละครับสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ ก็ ฝั่งผมก็ยังต้านไว้ได้นะฮะพี่บัสกับลุงก็ยังต้านไว้ได้นะฮะส่วนฝั่งผมก็เจาะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วฮะเจาะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วไปจนถึง ตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมไปตีสักหน่อยแล้วกัน มาครับมาตีสักหน่อยแล้วกัน ปึ๊บอันนี้ต้องเก็บยุงเขาให้ได้ก่อนนะ จีนอสไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ต้องเก็บยุงยุงไล่โจมตีนี่มันน่ากลัวจริงๆฮะ มาครับ ไปฮะบทเพลงบันดาลใจตบไปตบไป ปึ๊บมาฟูยุไคล้างโล่หน้ากากหวานฝั่งเขาบรึบ ยุงไล่โจมตีฟินิกแมนใช่ไหมโอเคลงไปนอนซะ ต้องปาดยุงเขาให้ตายนะอย่าติดไม่ย่อท้อนะขอร้อง ก็ติดไม่ย่อท้อจริงๆด้วยนี่ไง <laughs> เตรียมตัวเลย <laughs> เตรียมตัวเลยตบปับโอเคตบทีเดียว มาครับ มาปาดมาเกียโร เคเกโรตายโดนแฟดสวนระเบิดปุ๊ช มาแฟดไดเมนชั่นสแลชโจมตีคลื่นแสงปื๊บ ยุงไล่โจมตีแบบ โอเค มารับแรงกระแทกจีนอส ขอให้ไม่ตายนะ โอเค17ล้านยังยืนได้ นี่ยุงไล่โจมตีหน่อยแน่ เนี่ยยุงมันเป็นปัญหาจริงๆนะเนี่ยเราปาดมายุงก็ต้องไล่โจมตีสักตัวหนึ่งซึ่งแบบ ทัตสึมากิใช่ไหมติดไม่ย่อท้อหน่อยติดไม่ย่อท้อหน่อยดีมาก ฟินิกแมนลุกขึ้นมาก็ลงไปนอนซะเลือดทัตสึมากิเต็มอีกครั้งหนึ่ง มาหน้ากากหวานยังอยู่ฮิวให้เพื่อนหน่อยแล้ว ถึงเวลาแล้วเจ้ายุงได้เวลาตายของเองแล้ว มา เลื่อนหินทำลายฟ้าปรึบ ยุงไล่โจมตีไปไล่โจมตีอะไร หมาเฝ้าบ้าน โอเคมีระเบิดอันนี้นะระเบิดบึบ ต้องปาดยุงให้เขาตายให้ได้นะตายทีเธอติดคีดีมากตายไปซะ บทเพลงบันดาลใจมา โป๊ะ โดนโหแม่งไม่สวนอีก <laughs> โอเคตีธรรมดา แปบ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  มารับแรงกระแทกจีน้อยอีกรอบนึงน่าจะไม่รอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย คุณพระคุณเจ้า เฮ้ยยังไหวยังไหว ยังไหว หมามา หมามาทัตสึมากิยังแบกได้โอเค มาดิแฟดสวนติดไม่ย่อท้อไปดิฟินิกแมนลุกขึ้นมาก็รีเลือดให้ทัตสึมากิเป็นไงล่ะ มาบทเพลงบันดาลใจชิบหายละ โอ้โหลด max HP แย่จัด สร้างโล่ก่อนแฟด ผมไม่มียุงแย่ละแย่ละ จังหวะนี้ไม่นะ ไม่ บาย สงสัยได้ตีอีกรอบหนึ่ง <laughs> ต้องคืนชีพไหมเนี่ยดูก่อนแล้วกันมีคนตีแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีให้ดูอีกทีนึงนะเนี่ยแต้มก็ใกล้จะขึ้นมาแล้ว ถ้าเขาเอาลุงลงไม่ได้ตรงนี้ก็ยังอยู่นะ ถ้าเขาลุงลงได้ปุ๊บตรงนี้ก็จะโดนเขาตีเรื่อยๆนะ มันจะเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราสู้กับนากามะนะฮะตอนนี้ก็ แย่งชิงตรงนี้กันไปนะฮะ น่าจะชนะแหละเพราะผ่านพิบัติไม่ได้ ผ่านพิบัติไม่ได้ เนี่ยดูตีลุง เนี่ยตีเยอะอยู่นะ แต่เขาผ่านเสี่ยวไม่ได้นี่คือแบบ ผ่านไลเกอร์ผ่านเสี่ยวได้อย่าง easy กลับมาอีกทีผมนึกว่าตลาดวายแล้วนะฮะ แต้มผมนำแล้วฮะกีผมนำฮะแต่ว่าลุงแตกฮะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่ใช่อันนี้อันนี้อนาคิน อันนี้ฮะ โอ้โหด้วยการร่วมแรงร่วมใจของชาวกิวเขานะฮะ โหดจริงๆฮะเอาสามารถเอาชนะลุงได้นะฮะ33 ล้านอ่ะ ไม่ธรรมดานะฮะแต่ <laughs> ตัวบั๊กเรายังอยู่นะโหดมาก พี่บัสของเราก็ต้านทานไว้ได้นะฮะทีนี้ก็ชิงกันฮะชิงอีเนี่ยฮะ อีโรงงานวัสดุเนี่ยชิงกันไปชิงกันมาแต่ว่าแต้มผมก็จะนำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเนี่ยฮะ ยังมีฐานนี้ฐานนี้ฐานนี้ที่เก็บแต้มฟรีๆนะ เก็บไปเรื่อยๆฮะทีมผมก็น่าจะไม่พลาดแชมป์นะฮะถ้าเขาเอาพี่บัตไม่ลงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็โรงงานวัสดุก็ชิงกันไปชิงกันมานะฮะปล่อยเขาตีกันไปนะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวถ้าชนะแล้วเดี๋ยวผม เซฟ มาให้ดูนะฮะ แล้วเจอกัน จะ3 ทุ่มแล้วฮะ เข้าทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่เลย แย่จัดเมื่อกี้กะเวลาแล้วนะ คิดว่าน่าจะทันนะ ปาบเข้าให้ ปึ๊บ อุ้ยทันพอดีแน่นอน อุ้ยแต้มนำแฮะ พี่บัสแตกไหมพี่บัสไม่แตกนะ สบายอ่ะ นับถอยหลังกันได้เลยฮะ ใกล้จะ3 ทุ่มแล้วล่ะ โอเค ก็คลอง3ตำ มีลุง โอเค อันนี้คลองได้นะ โอเค จบการแข่งขันพอดีฮะ ก็เป็น กิล Everybody X ของเราชนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อันนี้รอบคัดเลือกนะฮะ ก็ดีใจแล้วล่ะ เพราะว่าเจอทีมแกร่งที่สุดนะฮะ รับรางวัลกัน ปุ๊บ โอเค โห อุปกรณ์ อ้าว แต่ว่ามันเป็นแท็กท็อปกับวัคซีน โอเค ไม่ได้อะไรเลย โห คุ้มกับเพชรที่เสียไปไหมเนี่ย คุ้มแหละ ชนะ ก็รอดูต่อไปนะฮะ ได้เข้ารอบแน่นอนแล้ว ได้เข้ารอบ8ทีมแน่ๆฮะ ก็ลุ้นกัน ก็น่าจะได้เจอกันอีกในรอบชิงเนี่ยแหละฮะ <coughs> ไม่ก็ ถ้าเกิดเจอกันในสายก่อนก็ เดี๋ยวไว้มาอัดให้ชมกันอีกนะฮะ อัปเดตกันนิดนึงฮะ แท่ง support ตอนนี้ของผมเวลเต็มที่200นะฮะ ตอนนี้มาที่201นะฮะ เศษก็น่าจะเก็บ ดิสแบง SSR นี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แลกไปเรื่อยๆ ตอนนี้อัศวินขับเคลื่อนผมก็4ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะทำเป็น3ดาวม่วงได้แล้วนะฮะ ก็ เริ่มดีฮะ เริ่มดี แต่พรุ่งนี้โจเซ่มานะฮะ คือแบบ โอ้ย คือเท่ากับว่าเดือนเนี่ย ตัวละครเข้าใหม่3ตัวเลยนะ ใช่ไหม หน้ากากหวาน อัศวินขับเคลื่อน แล้วก็โจเซ่ การันตี3ตัว พระเจ้าจะรีบเอาปู่บอมเข้าไปไหนเนี่ยแบบ นั่นแหละ มีอะไรคุยกันใต้คอมเมนต์ฮะ ระบายกันมาได้ฮะ พี่ก็ ไม่รู้ว่าไอ้ที่ทีมที่ตั้งมาเนี่ย จะสู้เขาได้หรือเปล่านะ คือ พอโจเซ่มันมาคือแบบ มันทำให้แบบทีมในฝันของพี่แบบ มันเปลี่ยนไปเลยอะ เนี่ยนะ เดี๋ยวปู่บอมมาแทนปุ๊บ ก็ได้ทีมในฝันแล้ว แล้วก็ต้องไปสู้กับคนอื่นอีกที่เขามีโจเซ่ โอ้ปวดหัวจริงๆ ไปละ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ